อ๋อช่วยจูให้เลยเนาะใช่ใช่
มามา
เอามีแต่บ้านเฮาตัวตัวนี้ หัวตัวหนึงผู้ ใช่แล้ว เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟกระปุนก่อนนะ เดี๋ยวหาก่อนบ่มีคนบ่เลย ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมันทุกคน วันนี้คอยกลับมางานดองทุกคนเลยมางานดองก็ มาแบบบิหุจักบ้านนะนะทุกคนเลยหุจักซื้อแต่บ้าน แต่บิหุจักว่าบ้านในอยู่เจอนะถามทางมาตะพื้ตะพื้อ ได้รับเป้าหมาย พอเท่าแต่งงานเธอมาพักลอกพักลาบนะ เคยนะอยู่บ้านหันบ้านอัน บ้านพ่อเฒ่าคอยละบ้านบึงละ แต่เจ้าชาวนะ อยู่อีกบ้านหนึ่งโอ้ยมานี่ก็ว่าไกลๆทุกคนเลย มาประมาณเกือบสามสิบกว่าลักเลยยังมีฮอดอยู่ นี่ความถงความแลแล้วเดี๋ยวนี้นะ โอ้ โอ้ ทีมงานที่เอารถไถมาก็มาก้อนมาเขามาแต่เช้านี่ คอยเข้าไว้เนี่ยทุกคนเลยเข้าไว้ยกอัน ยกหันยกนี่อยู่เฮินเพื่อละ ยกอันไม้ขึ้นแต่เฮินนะเฮ็ดเฮินนะทุกคน ก็เลยมาสา มาตำลังเขามีหุจักทาง ลุยมาตำลังเขา แต่น่าจะฮอดแน่นอนทุกคนเลย ถามทางเอานี่แหละ มาน้อยนี่ <laughs> ถามมาแลนหมอ <laughs> เจอทางนี้บ่ทางไปบ้านพนแพงนะ แม่นบ่ ฮะ บ้านพนแพง ทางนี้บ่ ไปทางบุ เอ้าบ่แม่นทางนี้บ่ ไปทางนี้ก็ได้เนาะ โอ้ขอบใจขอบใจ <laughs> โอ้ถามทางเด็กน้อยญาติเมื่อกี้นี่แหลน <laughs> เขาไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นกล้องทุกคนเลยบอกเป็นอะไร โอ้กำลังจะถามต่อมาเห็นเจ้าบ่าวพอดี <laughs> เชื่อเดี๋ยวนี้
นี่นะ ลงทางบ่
มามาเลย
เด้ทางหาบ้าน
โอ้นี่บ่
อืม
ไปพุ่นเนาะโอ้
ลัดเอาเอ้ยเพชร
เชื่อฮอดแล้วบ่อันนั้นน่ะ
ฮะ
ฮอดแล้วบ่โง่นะ
ฮอดแล้วฮอดแต่เช้า
โอ้ เอาไปนี่เนาะ
แม่
ทุกคนเลยหมู่บ้านลึกลับขนาดเลย ถ้าบ่เจอเจ้าบ่าวไอ้เมื่อกี้นี่แน่ เมื่อกี้นี่นะค่อยลงทางทุกคนเลย ทางน้อยทางเล็กเอามานะ นี่ก็ยังอีชามละ เจ้าบ่าวเพิ่นเอา โอ้น่าจะฮอนหมู่บ้านแล้วทุกคนเลย ไปจากแมนเจ้ากันนะ โอ้ ยึดโลดบัด แมนบ่ทุกคน <laughs> หมู่บ้านลึกลับแล้วบ่วันนี้ โอ้ แมนบ่เนาะ แม่นบ่บ้านพนแพงอันนี้นะ โอ้ ขอบใจขอบใจ โอ้ พอแล้ววันนี้ทุกคนเลย โอ้ผมมีไฟฟ้าเลยทุกคนเลย โอ้หมู่บ้านแบบลึกลับในป่านะมาแล้วแล้วก็ อืม โอ้ โอ้ ฮอดเฉย ฮอดเฉย โอ้ โอ้ อืม เนาะ ชมบรรยากาศของบ้านทุกคนเลย โอ้ ชมกับเขาว่าบ้านบนแพงน้อยอะไรเด้ บ้านนี่น้อยนึงทุกคนเลย นี่ โอ้ อืม หมอน้อยนะบ่ไปหน้าไป โอ้สวัสดีเหินสาวๆนี่ โอ้ทีมงานไปเดี๋ยวลุยแล้วพวก อืม มาแล้วมาแล้ว ฮอดเฉย เอากุ้ยเขาชนมันเขา เออ โตช่วยจูเลยโต
อยู่นี่นี่มีท่านนี่มีโต๊ะตั้ง
เออเออ เอานี่ ทีมงานเขาก็มาแล้วก็ลุยก็รถ มาฮอดแต่เช้านี่บ่
มามาเอาจักจอกสองจอก
โอ้ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนี่บ่มีเลยแถวนี้
เกียว
โอ
ไฟ้ฟ้ายังบ่มีเลย
เอาหาตะเกียงได้ใช่ เอาอันนี้ทีมงานลงทางนะอันนี้มาแต่เช้าปุ๊เอาก็ฮอดเดี๋ยวนี้ โอ้โห โอ้ มาแต่สิบโมงพอทีมงานนี่
เอาเนี่ย เมาเมารถแล้วเว้ย
อืม
เมารถ เมารถมาจบลงแล้วฮะ
อืม ลงทางทุกคนเลย ขนาดผู้ใหญ่ยังลงทางเลยเคยมาเท่านึงเลยแต่ลง แต่คุณหลายโลแล้ว หลายสิบโลเอาไหม
สิบห้าหมื่นผู้
สิบห้าหมื่นโอ้ มา
เฮาที่รถไทย
โอ้เขาก็เห็ดกินคือแถวเฮาอยู่บ่ กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ผักปกปกเป๊กๆอยู่ทางนี้ก็ โอ้ได้ซอยจุบ่ อืม วิธีลงทางและทีมนี้เสียเนาะขี่รถไถมา โอ้ คอยเฮาชนเป็นต้นเขาได้คอยได้ โอ้เจอผู้ชายหลายเติบเลยอืมเฮาชนเป็นต้นเป็นต้นอ๋อช่วยจุให้เลยเอ้าใช่ใช่ เอามีแต่บ้านเฮาตัวตัวนี้
ซอยนางนั่นนี่
โอ้
อันนี้ซอยนางนั่นเนี่ย
อืม โอ้ดีเนาะบ้านนี้เนาะเขาไปได้พักให้เฮากินเนาะ อืม อืม ปู หัวตัวหนึ่งปู ไปแล้ว บ่มีตู้เลย มามามาในทีมงานเขาก็ช่วยจุก่อนนะ อือฮึ ช่วยจุก็เอาเครื่องในมันแล้ว อิ่มแล้ว
เมื่อไรจะกินบอกเจ้าพญาเดี๋ยวนี้ได้
กินลิ้นดี บัดนี้ก็เช็ดโต๊ะเช็ดตั้งแล้วบัดนี้ได้เพราะว่ามีแต่ทีมชายเท่านี้ละเช็ดโต๊ะเช็ดตั้งก็ บ้านนี้สาวน้อยได้สาวได้ญาติเดียวแท้ๆแล้วแมลงนะเบิ่งแล้ว
ไปหายี่ซี่เลยเดี๋ยวมาใหญ่เดียวนี่ก็
จัดโต๊ะจัดตั้งย่อแนวอยู่แนวกินก็มีแต่ทีมงานชายเท่านี้แหละ
เดี๋ยวก็หาแล้วก็เป็นเดียวเท่านั้นแหละเป็นเดียว
เป็นเดียวล่ม
แก้วเท่านั้นแหละ
เออไป นี่ อะไรได้ทุกคนเลยบ้านนี่ได้เพราะว่าค่อยเบิ่งนี่น่าจะมีเกินสามสิบหลังคาเฮิรนทุกคนเลย โอ้พี่เลิฟลูกเพอพาเดียวหนังอยู่ถึงพวกนี้นะ เพิ่นเจ้าสาวอันนี้ก็
เพชรไม่มีท่านเลยบ้านี้
เป็นพิทันละเสิร์ฟกระปุนก่อนนะ งานดองนี่ต้องเน้นกระปุนทุกคนเลย ไป
พอแล้วพ่อ
พอละ พอละพอละ ผู้แม่ค้าขายข้าวปุ้นทางนี้ผู้
โอ้เป็นหม้อนึกว่าขายดีขนาด
ถอยเถอะเลยถอยเถอะเลย
เออนี่
เอาชาวพันธุ์เด้อค่อยเด้อ
เอาชาวพันธุ์เออเจ้าคือดังเถอะเนาะ เจ้ามาแต่ใช้คืองามเถอะรอแท้
โอ้ เพิ่มอีกใช่บ่
เอาเนี่ย
มาคันเอาเถอะเลยเอาห้าพันพ่อหมอนะ จับเดียว เนี่ยก็จังหน่อย
โอ้เจ้าคือมักน้ำเถอะ
อืมหมักน้ำเลย
จำพ่อเจ้าจังรอเนาะจะกินน้ำดี
ขอบใจขอบใจกินแล้วเช้านี้ได้มาจ่ายเงิน กินแบบชิวๆเลยนะทุกคนนะ กินพอห้องท้องแต่เชื่อนี้ ลองชิมเบิ่งน้ำกระปุนอยู่พี่เลยแซ่บเลย อืม โอเคอยู่ เดี๋ยวหาก่อนบ่มีคนบ่เลย อือหือ
อ้าว กินบ่คนนั้นนะ
โอ้สุดยอดเลยทุกคน แซ่บอยู่เนาะ อือหือ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อายๆจังหน่อยทุกคนเลย <laughs> มีกล้ากินคำใหญ่เลย
อ้าว อย่าไปเชื่อน้ำพูดไหน
อืมเก่งตับทุกคน แซ่บขนาด เอาสิขออีกถ้วยหนึงแหละโจ้ไว้ก่อน โอ้
ปุ่นกับปุ่น
นั่นเลย
สองถ้วยแล้วนี่นะ
ลุงจันลุงจัน
เบิดถ้วยหนึงละ ถ้วยชองเลยนะ
<laughs> ต่อถ้วยที่จองแล้วโต เอา
นั่น
ลุยลุยลุยแซ่บขนาดเนาะ อืม อิ่มแล้วก๊อฟ
อิ่มละ
อิ่มแล้ว
อิ่มใส่จุละ
ทางซอยจุทางไปเลยโอ้คุ้มค่าขนาดก็เป็น เอามาแรงลุยต่อ
อุ่นอุ่นเครื่อง
อืมตอนนี้ก็จัดโต๊ะจัดเต็นท์ทุกคนเลย โอ้
ติดตามเบิ่งแมลงสิดินท้าเลย
เรียบร้อยแล้ว <laughs> ต้องมีตู้มีพี่เลยแน่นอนนะแต่บ่มีไฟฟ้าทุกคนเลยใส่ใดเอา ไฟก็ เอาบัดนี้ก็ย้ายเครื่องของเรียบร้อยบัดนี้นี่ อืมนี่ ยังมีหมดเลยทุกคนเลยยังมีเรียบร้อยน้ำกระปุนกระปุนแล้วก็อาหารนะ อาหารประมาณสามสี่ถ้วยไปแล้วอาหารนะ โอ้ถือว่าจัดใหญ่เติบนี่มีหัวตู้ พอลำวงแล้วแมลงกัน ก็ถือว่าเนี่ยมีแต่ทีมงานเท่านั้นจัดโต๊ะจัดตั้งแล้วก็ อันนี้นะคนเขาในเพราะว่าบ้านน้อยนะทุกคน บ้านมีแต่สามสิบกว่าหลังคาเฮือนเท่านั้น มานี่จึงฮอดสามสิบจุเพอบ้านเขานะ เพราะผู้ไปให้ไปหน้าก็มีนะ อืม มีแต่ชุมเฮานี่แหละจัดโต๊ะจัดตั้งจัดไปเลยจัดงานนี้นะทุกคนพอแล้วแล้วก็เอาเฮ้ย ทีมงานเฮา แต่บ่ได้
จัดงาน
แต่บ่ได้ค่าโตนะ
ติดต่อหาสำหรับทีมงานจัดจัดงาน
จัดงานเนาะ
รวดเร็วขนาด
จัดงานผู้ชาย
จัดงานมั่วตัว
จัดงานมั่วตัวอะไร
ชั่วโมงเดียวเท่านั้นโลด
เออ
ทีมงานนี่เฮ็ดนะเรียบร้อย
ฮะ
ทันค้ำทันมืดซับ
แมลงมีต้องนอนแล้วว่าแมลงนี่เป็นยกยกแยกแยกอย่างนี้แล้วว่า
ยังยังยังอย่างนี้แหละ
อืม
เป็นนั่นเลย
เอาไว้ โอ้ยังบ่ทันสุกเด้นี่ แน่ โอ้ โอ้
เด้นะครับ
ปาดมีแต่สองคนนี่บ่ผู้สาวก็อยู่บ้านนี่นะโธ่
อ๋อโตมาโตมาโต
ปา ด
เออลูกชายไม่เท่าป่ะ
นั่นแหละ บ้านมีผู้สาวงามหลายก็แล้วเขามาเอาหมดเลยทั้งสองคนนี่ เอ้า งามขนาด เจ็ดเลย
ประเด็นนะมีมีครูผู้บ่าววันนี้นะ
อ๋อเจ็ดเลย อืมเอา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 
ผู้สาวผู้สาวมีครูผู้บ่าวอะไรได้พี่น้องเอ้ยวันนี้เขาสอง
เฮ้ยเธอจกซอย
เนาะ
คนในเม็ดบ้านนี่นะ
ว่านี่นะ เอาไปรับออกนั่นแถวนะเขาให้เลย
เออเอา มามาจกซอยจกซอยไปลอย
ว่าเจอจะมือขี้ดับ
อืม อืม อืม
เอาปีนให้ก็ได้แล้ว
เอาเออใช่ใช่ใช่
ซอยแล้ว
โอ้ ผู้สาวก็มีสองคนนี่แหละอยู่บ้านนี่ทุกคนเลยแต่มื้อแรงพุ่นละ เขาไปก้นมั่นมาเลยนะเลย
คือซีเมนต์เอาไปก้นมัน
อืม อ่ะบัดนี้ก็ทีมเฮาก็ ย้ายโต๊ะย้ายตั้งย้ายอาหารเรียบร้อยแล้วมีแต่เอามาตื้มอีกเท่านั้นแหละบัดนี้ทุกคนเลยเขากินหมดแล้วก็ ผู้เขาเริ่มเปิดเพลงแล้วบัดนี้ก็ สบายดีมื้อที่สองทุกคนเลยเมื่อคืนนี่ก็บิได้ โบบิได้ก้าวเลยตอนอยู่ตอนนอนไปเลยก็ เก็บโต๊ะเก็บ จัดโต๊ะจัดเต็นท์ไปเลยแล้วแล้วก็แค่มาลายแล้วก็บิได้มีเวลาไปเลยวันนั้นทุกคนเลยแล้วก็เชียงตู้เนี่ยยันติดลิกช็อกลิกชิดไปเลยนะมันนะก็เลยบิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซ้ำเมื่อคืนนี้บิได้โบบิได้ก้าวซ้ำ มาลุยตอนเช้ามื้อที่สองวันนี้ มื้อแล้วแล้วละมื้อนี้นะ มาตอนนี้ก็เขากำลัง ลุยลมโง่อยู่แต่ชุมคอยบิได้นั้นนะ นอนเมื่อคืนนี้ก็บาดความหนาวทุกคนเลยผ้าผืนเดียวนะบิได้เอาผ้ามา เอาผ้าเหินนี่ละ เหินเจ้าภาพพนี้ นอนหนาวเซล นี่ ตอนนี้พอเดียว เก็บแล้วเลยโตเต็นพี่แล้วก็เซ็ตใหม่อีก ก็แค่มาใหม่ กำลังนึ่งข้าว เมื่อคืนนี้ก็บางคนก็นอนทางนี้แล้วนี่นอนรถทอกรถไถไปนำวันนี้นะเนี่ยนี่ <laughs> ถ้าเราตื่นทางนี้ น่าจะหากันนอนตอนแจ้งนี่ช่วงนี้ โอ้ พอเดี๋ยวนอนแถวรถนี่แล้วนั่นนี่นี่ โอ้ แล้วทีมงานเขาได้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี้ฮะ
มีเนาะ แม็กแม็ก อยู่กองเฟืองเหรอ
โอ้ นอนอยู่บนก็มีของเพิ่งก็มี
เฟืองก็มี
เอา บิมีตีไปหายายนอนแถวเฮิรนเขาบิมีตี
เห็นแล้วเห็นแล้วมีกัน
เอาท่านี้ตื่นลุกมา
บ่นับ
นี่บ่
นับนับจับดีได้คนเฮาได้
ว่าแทนผู้นี้แหละมีเห็นนะ
ท่านี้ครบหน้าครบตา
หากมาบ่เออ
หากมามือแจ้งนี่เออถ้าผู้เดียวนี่แหละ
เออ โอ้
เออ
เมื่อนี้ได้มาอีกจักนี่นะ
มาทั้งเฟิงทั้ง
เออ
ต่อครับต่อครับ
มีแต่มีแต่เฟืองทั้งหมดเดี๋ยวนี้นะเฟืองติดคอเด้
เออ กัน นาน
เออ ยันอยู่ห้องก็มากระทันพุ่นแล้วเบิ่งนะ
ไปชนก็พอเด้ เออ โอ้โคอยู่โคกินก็บีที่คือแถวเฮาไปเลยได้ ว่าแถวนี้นะทั้งเจ้าภาพทั้งฝ่ายหญิงพี่เป็นคนเฮ็ดเองนะแนวกินนะ ฝ่ายชายเฮามีแต่ทาย่อทาไปเลยนะมันนะทุกคนได้ทากินมาแล้วแล้วกัน เอาเฮ้ย นี่ คนในบ้านเขาเองอันนี้ก็ ว้าวเลยเลยเลย เพิ่นปาดอยู่แล้วแล้วได้เพิ่นเขาก็ปาดตอนเช้านี่ไวขนาดเพิ่นเฮ็ด ต้มเลย ต้มแล้วก็น่าจะเอามาลาบปะนี้ อืม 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 ขั้นตอนเลิกละ ขั้นตอนพักลาบแล้วบ่
กระตันฟักโคแกง
อืม เอาเต็มเคยเฮากันนะได้นี่
เมื่อบ้านนี่เมื่อนี่นะ
ผัก ผักกระดู
ดันเนี่ยยังหมดเลย
ซอยลาบ
มี
นี่
เออนะ
ได้
อืม
แน่นั่นล่ะเบ้อ
เฮ็ดจับดีได้เคยเฮาได้ไม่ได้ทางพักทางเฮาป้าได้เสียเปรียบได้
โดนเขาอัดเลย ว่าว่ามามามาคุ้มเขาที่ได้ผู้เจ้าเนี่ย
ก็สิยืนให้เป็นกำลังใจเด้อพอเฮงมันมีเท่านี้
ลองมึงรู้สัก
ยังร้องยังลองหมด
อยากได้ยินนะ
จะได้ยินเออเดี๋ยวโดน
ว่าก็จะไปผู้เดียวเลยเนี่ยเลยเราน่ะไปเบิ่งเถอะ
อืม
เฮงเดียวอยู่
อือหือ
หมอเฮงหัวอยู่
สำหรับว่าเรื่อง
ลักล้อลักล้ออยู่โอ้
เดียวว่าเรื่องสงครามตะเก้านะเฮ้ย
อืม
เดียว
ทางซอยทางกินนี่คักแหละ
อ๋อ
บัดเอาขึ้นโต๊ะแล้วบ่แซ่บจำอยู่นี่ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ได้แซ่บเลย อยู่นี่นี่ต้มขึ้นมากินจ้ำแจ่วได้ชื่อก็แซ่บอยู่นี่นะ
ตัวนี้ครับ
เบิ่งลุงตาได้ได้เฮ้ย
อืมอืม
ซอยอยู่นี่
อืม
ตัวนี้ก็ค่าแค่เดียวตัวนี้ แค่หน้า
ผู้นั้นน่ะเคยผู้นั้นน่ะซอยเฮอ พี่กิน อืม อืม เคยน้อยเด้
ผู้จับกองน่ะมันแม่นเคยเนาะ
เคยเคยง่ายแต่เอิ้นเขาลุงอยู่
เดี๋ยวเพื่อนนี่ใช่ไหม เดี๋ยวอยู่ในนี้นะ
เจียว เจียวปอดอันนี้นะ
เดี๋ยวปอด
เจียวปอดเพ
นี่แล้วคำก็ยังไงครับยังไงกัน
แม่นอะไร บัดเครื่องปั่นได้เดินแล้ว มันหยุดบ่ได้เลย อืม เอาผักลาบก็จะแล้วแล้วจะแล้วละ อืมนี่ก็กระสาบหนึ่งกู ทางนี้ก็คือเลอะนี่มาเพบ่ มาเพนี่
เห็นหน้าแล้ว วันนี้เห็นหน้า
เลยกินข้าว
เอาว่าสิขึ้นมืออาทิตย์เอาเชงกินนี่ฮะ
อืม มามาบัดนี้ ลุยต่ออีกแล้วบัดนี้ นอนเพบัดนี้ป๊อดนอนเพอยู่ที่เขาเฮ็ดตอนใหญ่อะไรทุกคนเลยนะนี่ ตอนชมพูมือปูมือนี่ เอาสิ เอาเต็งนะตับยอนเพิ่นว่าได้นะ โอ้ยซอยจุก็มีฮะ ทีมเคยเขาตัวได้กินดีนี่ใช่ อืม
หวานท้าแล้ว
อะไร งำ
เต็มคำรถ
อืม
ครั้งแล้ว
ไก่คันละบ่ให้เดี๋ยวนี้
กินแรกนี่สมมติ
นี่บ่คันบ่
อะไรก็
หนาวนะ
ตลาด
ลมมู
บ่คือแต่แนวเดียวนะในแนวมันคือ
อืม ไป
แล้ว ถูกแล้ว
แนวมันคือมัน
อืม
มันตะดองนะ
เออเขามาแต่งดอง
อืม ผ่ายดองเขาก็กินคือเดียวได้มีแม่นตะคอยได้อืม
มีมากินอยู่ดอกห้อง
อืม
มามามา
สุดยอดอืม
ลองชิมมันก่อน
อันนี้สูตรบ้านพลแพง
ชุดบนแผงตอนกระพุงแล้วผมเจอ
โอ้
ตอนกระพุงเด้อ
อืม แซ่บบ่มาลองมึงเนาะ
ยับยับยับ
อืม
สุดยอดเลย
คิดกลับอี
ลองมึงก่อน อืม
เดี๋ยวความเพชรจะชี้รถความเพชรจะน้อย
เร็ว เนาะ มา สร้างภาพก่อนมานี้ทุกคน กินอุ่นท้องหน่อยนึงก็มีแห้งช่วยแล้ววันนี้
ตอนนี้เล้งมือให้มันแล้ว
เสียงเพลงพ่อเสียงเพลงทุกคนเลย
มีแก้มไปน้ำพร้อม
โอ้
อ่า ยาบ่
เอาวันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็มาผูกแขนเจ้าบ่าวก่อนมานี้ ส่วนเจ้าสาวอยู่ทึงๆเฮิรน เดี๋ยวบอก เออ เด้อ ผัวเดียวเมียเดียวเด้อ
เออว่าน้อยเราว่า ยูทูบ มันลาย อ่า
เว้าอีเป็น
ขอบใจ
ก็เป็นผู้เดียวไม่เดียวเด้อแกแกมันยืน เจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้สุขกายสบายใจ
โอ้ ผู้แสนหนึ่งรถอันนี้
ให้ผู้ให้ไพ่ให้พญาโลค่าผู้แล้วผู้เบิ่งซ้ายก็บายเงินดอลลาร์ผู้เบิ่งขวาก็บายเงินบาทพระราชนี้ก็เลยหัวตะกองเงินกองคำผู้เบิ่งซ้ายก็ มีซื้อมีเสียงมีด มีเดชเกตสักทีมันยืนเด้อ
โอ้นี่นี่นี่ทางนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วยนี่ <laughs> ตกการใบแซน โอ้ เบอร์ไปแล้วเบอร์ไปแล้วโอ้จะได้เบอร์เขียวคือนั้นนะ
นี่
เขียวคือเดียวแหละนะ
เขียวเลยนี่
โอ้เขียวอันนี้โอ้ ไปแล้วอันนี้ เจ้าสาวเพิ่มมาทำเอาเจ้าบ่าวก่อนแล้วอันนี้ฮะ เจ้าสาวทุกคนอันนี้ก็เอาเลยพี่เลือกแห่ละ เคยบ่เห็นวันนี้ เอาแล้วแห่เคย เคยอยู่ เคยอยู่ทางหลังโอ้ย พอเดี๋ยวแห่เคยเออ เคยอยู่ทางหลังบ่
ฉันละกูแทนนะฉัน
ลบลบลบทางนั้นมีด้านได้ทางนั้นได้ลบทางนี้ ทางนั้นมีด้านได้ลบไปทุกผู้ลบไปทุกผู้ โอ้ลบลบลบโอ้ลายด้านแท้นี่ สามด้านบู จากด้านเท่าเลยแล้ว อืม เจ็ดเจอตูบ เอาเลย ล้างตีนขึ้นเฮือเลยบอยนะ เอาแล้ว โอ้แต่ละบ้านบีคือเดียวทุกคนเลย ล้างตีนเคยขึ้นเฮือเลยอันนี้ ขึ้นเลย ไปเข้ามานอนเลยวันนี้วายเลย เออ ปกติมันแถวบ้านเฮานี่ต้องปกตุกปกตุกเออเคยหนังอยู่นี่ก็ได้แต่อันนี้คือล้างตีนเคยขึ้นเนินเลย เอาเลยเอาเลยคำจากบ้าน <laughs> จากล้าน
เงินห้าสิบล้าน
เงินห้าสิบล้านโอ้ โอ้ยจะมาเงินห้าสิบล้าน เงินห้าสิบล้านกับกับวะ เฮ้ยกำลังว่าเรื่องค่าดองไม่เล่นอะไรเนี่ย เฮ็ดเอาเคยจะบ้าใช่เนาะวันนี้พาพันกัน ผู้อีรอบสองมันนี้อยู่เทิงพี่ผู้ยังมีทันได้ผู้นะ ผู้แกนเจ้าสาวเจ้าบ่าวเลย อ่ะวันนี้ก็ผู้แขนเคยแล้วก็น่าจะเว้าเรื่องค่าดองวันนี้ ยังมีจักเรื่องค่าดองครับก้อยกันทุกคนเลย เดี๋ยวจีได้หาทางกลับแล้วบัดนี้เพราะว่าทางบ้านผู้ก็โทรมาอยู่ อืม บอกว่าเฮ็ดเทิร์นเฮ็ดไปเลยเลยทุกคนเลยเขายังฆ่าเขาอยู่ตรงพุ่นกันวันนี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วนะทุกคนเลยสำหรับเคยเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ฝากไว้ชำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี